โอ้ไม่ พังไปหมดเลยจริงๆ ก็โล่งใจที่ไม่มีใครตาย ฉันเห็นแล้วสปีกกันอันตรายกว่าที่ฉันคิด ถูกแล้วโดยพื้นฐานมันจะเป็นระบบที่จ่ายพลังงานทั้งหมดที่กระสุนปืนยิงออกไปเพื่อส่งออกไปในอวกาศ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุจรวดตกสู่พื้นดินและระเบิด สาเหตุของอุบัติเหตุคืออะไร ฉันยังไม่รู้ตอนนี้ เพราะทุกคนเป็นแบบนี้ ฉันต้องการเวลาสักพักเพื่อตรวจสอบและสรุปผล มันจะไม่เกิดขึ้นอีกใช่ไหม ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นบ่อยๆ ฉันก็พูดไม่ได้ว่าสเปซกันจะประหยัด ฉันไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก เพราะมันไม่ได้ผิดพลาดด้านการออกแบบ ถ้าให้ฉันเดาตอนนี้ เมื่อพิจารณาถึงขอบเขตของการระเบิด ฉันนึกถึงบางอย่าง เรากำลังวางระเบิดด้านหลังลูกสูบเพื่ออัดแก๊ส เธอเข้าใจไหม ก็พอเข้าใจ หลังจากอัดแก๊สไปชั่วขณะหนึ่ง แล้วปล่อยมันออกไปกระทันหันเพื่อผลักกระสุนออกไป คิดว่ามีปัญหาในกระบวนการบีบอัด มีรอยแตกร้าวของลูกสูบ หรือมันอาจจะทำลายผนึกรอบๆตัวมัน ทำให้อุปกรณ์ระเบิดจากการเผาไหม้ของการอัดแก๊ส จู่ๆก็โผล่มาเลย แต่นายมีปัญหาอะไรอีกไหม จนถึงตอนนี้ ฉันคิดว่าบางทีอาจจะมีบางส่วนที่หมดพลังไป ไม่นานมานี้มีการยิงกระสุนประเภทต่างๆเกิดขึ้นบ่อย ฉันคิดว่าชิ้นส่วนบางชิ้นหมดอายุ พวกนายไม่เช็คของพวกนั้นบ้างหรอ เราทำอยู่ ยังมีมาตรฐานการแลกเปลี่ยนที่กำหนดให้ต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนหลังจากปล่อยตัวไม่กี่ครั้ง เหมือนปืนต้องเปลี่ยนทุกๆ 2-3 นัด เราจะต้องเปลี่ยนลูกสูบอีกเท่าไหร่ และอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ยังไง ฉันคิดว่ารอบการเปิดตัวที่สั่นอาจทำให้ชิ้นส่วนมีอายุการใช้งานสั้นลงกว่ามาตรฐาน ฉันเลยต้องแยกลูกสูบชั่วคราวหลังจากปล่อยตัวเพื่อลดค่าสเตตบนชิ้นส่วน เมื่อมีแรงภายนอกมากระทำต่อวัตถุจะมีแรงภายในเกิดขึ้นในเนื้อของวัตถุต่อต้านเอาไว้แรงภายใน แต่ฉันไม่ได้จัดการพวกมัน ฉันคิดว่ามันไม่คุ้มค่า <sighs> นายหมายความว่ามันเป็นเพราะความผิดพลาดใช่ไหม มันเป็นความเป็นไปได้อย่างเดียวที่คิดออกในตอนนี้ นายสามารถป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งได้ไหม ใช่ ฉันสามารถป้องกันได้ เอาล่ะ งั้นฉันไปละ เธอจะไปเลยเหรอ ก็ใช่นะสิ ฉันจะไปหาเงิน เงิน เงินน่ะเงิน นายไม่คิดว่าฉันต้องทำงานเพื่อระดมทุนสร้างแลบใหม่เหรอ นายไม่ต้องขอบคุณหรอก เดี๋ยวฉันจะเอาคืนนายทีหลัง ดูแลตัวเองด้วยล่ะ หลังจากนั้นอาคารก็ได้รับการสร้างใหม่ สเปซกันกระบอกที่2ได้มาทดแทนกระบอกแรกที่พังลงไป การทดสอบก็ดำเนินต่อไป บนพื้นฐานของความล้มเหลวครั้งแรก ฉันลองหลายสิ่งหลายอย่าง หลังจากการทดสอบหลายครั้ง กระสุนจำนวนนับไม่ถ้วนกลายเป็นปลอกกระสุนที่ไหม้หมด และในที่สุด การทดลอง NA-257 สูงถึง 500 กิโลเมตรแล้ว สำเร็จแล้ว <laughs> ฮ่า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  ดร.คัง